ก็กลับมาให้พวกคุณได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะ กับผมเอง HolyCheeseMan วันนี้ผมก็มีเนี่ย มีผลไม้ มีผัก <laughs> มีเมล็ดมาครับผม ได้มาแล้ว แต่ว่าโคโค่ไวน์ครับผมยังไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกแล้วก็มาดูราคามันกันครับผม ปลูกเลยเดี๋ยว ปลูกแป๊บนึงครับผม ก็ โอเค ปลูกเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวรดน้ำให้มันโต ผมจะรดน้ำใส่สปริงเกอร์ไว้แล้วก็ ออกแล้วให้มันโตกับค่อยกลับเข้ามาดูใหม่ครับผม เมื่อกี้ติด เด้งเลย โอเครดน้ำ ไหน ลั่นเก็บอะไรมาด้วยเซเนเตอร์เบอรี่ รดโอเคลาด แบบต้นไม้อ่วมน้ำตายเลยทุกคน ลาดแบบคนไม่มี Robux มี Robux ก็เติมหน้าบ้านแล้วจบแล้วผมไม่มี <laughs> ก็สปริงเกอร์ผมก็จะลดไว้แค่นี้แหละ ลดไว้แค่3อัน ง่อยๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น มันก็ ใหญ่ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์ขนาดนั้น ไอ้ที่ใหญ่เวอร์ master มันใหญ่หนักมากเลยครับผม ว่า ต้นไม้หลังบ้านผม <laughs> ต้นไม้หลังบ้านผมก็แค่3อันนี่แหละ ลาด3อันต้นหลังบ้านนั่นแหละ รกมาก ผมก็พยายามปลูกแบบว่า นี่แหละชิดๆคุณก็อาจจะไม่เห็นต้นไม้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ จะไปหยิบรูปมาจากวิกิให้ครับผม ผมไม่อยากให้ต้นไม้มันเกะกะบ้านผมมากมันเกะกะไปแล้วต้นหนึ่ง <laughs> ผมยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลเลย โอเครดต่อครับผมเคลียร์ต่อ โอเคตอนนี้ก็พอได้แล้ว ต้นไม้ก็เริ่มโตกันหมดแล้วผมจะออกเกมแล้วก็ปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาดูผลกันอีกรอบครับผม โอเคก็กลับมาแล้วครับหลังจากที่เราหว่านเมล็ดไป ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่ก็ โตหมดแล้วครับผมออกผลหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา โทเวลครับผมมา หยิบให้ดูหน่อยหนึ่งครับผม นี่เริ่มด้วย นี่เลยครับ ข้าวโพดทานอส นี่หัวโล้นๆกลมๆเหมือนทานอสเลยครับผม ก็จะเป็นเหมือนข้าวโพดปกติ แต่ว่า ตรงปลายข้าวโพดเนี่ยมันจะกลมๆหน่อยนึง เป็นสีม่วงครับ แล้วใบมันก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกัน สีม่วงอ่อนๆ อันนี้ก็ให้เขียวหน่อยนึง เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูครับผม แล้วก็ นี่ครับต่อไปก็จะเป็น เนคทารีนครับผมเนคทารีน น่าจะอ่านถูกนะ นี่ก็จะเป็นเหมือน ต้นปาล์มต้นมะพร้าวหรือเปล่าผมไม่รู้ประมาณนั้นแหละ ก็ปลายมันจะเป็นแบบว่าแยก แยกหน่อยนึง ลูกก็จะโตๆ เพราะผมรดสปริงเกอร์ไปด้วยแหละ เป็นเม็ดกลมๆ นี่ครับผม เก็บมา เอาไว้ขายให้ดูครับผม นี่ครับข้าวโพดก็จะ นี่หัวกลมๆทู่ๆอย่างนี้ส่วนเนคทารีนก็ เหมือนผลไม้กลมๆติดใบปกติแล้ว แล้วก็มาดูต้นต่อไปกันเลยครับผมต้นต่อไปก็เป็น พริก เป็น dragon pepper พริกมังกร <laughs> แปะตรงตัวเกิน ก็เป็นพริกที่ผสมกับ dragon fruit เลยครับผม นี่ก็จะเป็นต้น สูงเหมือน dragon fruit แล้วก็แตกปลายเหมือนพริกเลยครับผม ต้นเล็กประหยัดพื้นที่กว่า เพราะมันสูงขึ้นไปข้างบน มันไม่เราไม่เดินติดตรงโคนครับผม ส่วนตัวพริกก็จะเป็นสีชมพูเหมือน dragon fruit เลยครับ นี่เป็น dragon fruit ทรงพิษ เฮ้ยลิ้น ทรงพริก แล้วก็ต้นต่อไป โอ้ มิดมองไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่อยากให้มันกินที่เยอะนี่อีเวนต์มาพอดีเลย เดี๋ยวไปดูร้านครับผม ก็นี่ ต้นต่อไปเป็นแนคคาทอนครับผม ถูกไหม ก็คือนี่จะเป็น เหมือน ต้นกระบองเพชรแต่ว่าเป็นหกเหลี่ยมครับผม แล้วก็ มีผลเป็นหกเหลี่ยมเหมือนกัน โอ้ยเก็บไม่ได้ หยิบออกมาลั่นหยิบออกมา ต้นนี้เนี่ยดีครับง่ายอยู่ครับ ดีมากเพราะว่าต้นอื่นที่ คราฟได้สูงสุดมัน ออกผลแค่ผลเดียวนะ ต้นนี้มันออกหลายผลอยู่ ผมก็พยายามจะคราฟไว้อยู่นะต้นแค่แนคคาทอนเนี่ย แต่ว่าต้องคราฟ seed pack ก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้โคโค่ไว เดี๋ยวเอาโคโค่ไวก่อน โคโค่ไวก็ดีเหมือนกัน ส่วนต้นต่อไปก็จะเป็น sugar apple ครับผม เดี๋ยวหาก่อน ต้นนี้ผมเอาออกมาให้ดูไม่ได้แล้วอ๋อได้อยู่ ก็นี่ครับจะเป็น2ปลูกต้นเดียวแต่มันจะงอกมัน2หน่ออย่างนี้เลยครับผม แล้วก็กางออก เหมือนต้น dragon pepper คล้ายๆกันอยู่ แล้วก็ลูกมันผลมันก็จะเหมือนนี่ครับเหมือนองุ่นไหมไม่รู้ผมก็ดูเหลี่ยมๆไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> Sugar apple เนี่ยมี mutate พิเศษด้วยนะครับผม ก็คือมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง แต่ว่าไม่ส่งผลอะไร แล้วก็ต่อไปเป็น sun koi ครับผม มุดอยู่นี่ต้นเล็กมาก ดูจากสภาพที่มันเตี้ยขนาดนี้แล้ว ก็จะเป็นเหมือนดอกทานตะวันครับผม เป็นเม็ดสีน้ำตาลตรงกลาง แต่ว่าเป็นสามแฉกไม่ได้น้ำตาลกลมใหญ่ แล้วก็ใบกลมใหญ่เหมือนทานตะวันครับ มาดูราคานะครับผม นี่เริ่มที่นี่เลยแนคเคอร์ทอนประมาณ 300,000 ครับผม แล้วก็ dragon pepper ที่ได้ก็เป็น 400,000 440,000 แล้วก็ธานอส <laughs> 60,000 โอเค ไม่ได้ดีเท่าไหร่ โอเคอยู่ครับผม แล้วก็แนคทารีนแนคทารีนนี่ดีอยู่นะ 400,000 เนี่ยแนคคาทอนเท่าไหร่แนคคาทอน 300,000 ครับผม แต่แนคทารีน 400,000 หาง่ายครับผมแต่หาได้น้อย ส่วนนี้ก็คือซันคอย ซันคอยได้ 600,000 ครับผมโตเป็นผลเดียว ทั้งต้นมีอันเดียว แล้วก็ sugar apple ครับผม นี่ sugar apple นี่ของจริงมันคืออะไรนะ ชมพู่ น่าจะชมพู่ครับผม 700,000 มันดีกับเพื่อนเลย ก็นี่ก็คือผลไม้พืชผลที่ผมเอามาปลูกวันนี้ ก็บางอันก็อาจจะไม่ได้เอามาปลูกครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ